สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยหกแล้วนะคะคุณท่าน จำ อี พี กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่สามร้อยหกกันค่ะ วันนี้นะคะท่านหนูมีพระงานสายประกวดนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ และเหรียญหลวงพ่อคูณของท่านรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะคะ เป็นพระงานสายประกวดค่ะ คุณท่านจะได้รับองค์พระนะคะ หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองพร้อมใบประกาศนะคะ ใส่กรอบด้านหลังบานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะท่านท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และวันนี้นะท่านมีหลายรายการเลยนะคะ รวมทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่แปด รายการที่เก้า รายการที่สิบนะคะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วปวโรนะคะ วัดรางม่านจังหวัดนครปฐมค่ะ รายการที่สิบสอง สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะท่านรูปหล่อพ่อรวยนะคะ หรือจะเป็นหมายเลขสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่น หมายเลขสิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ หรือจะเป็นตะกรุดนะคะท่าน สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ ฝากคุณท่านกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ หากวันนี้ท่านใดปิดทานจองทันรายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ รายการที่หนึ่งขอเปิดด้วยสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะท่านกรุงเทพมหานครค่ะ เป็นประเภทเบญจภาคีนะคะท่านได้รับรางวัลที่หนึ่งนะคะ องค์นี้สวยงดงามมากเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาพระสมเด็จสวยๆสักองค์นะคะท่านไว้ขึ้นคอบูชานะคะ มาพิจารณาองค์นี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่านสวยสมกับได้รับรางวัลนะคะ ขออนุญาตนำใบประกาศออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันนะคะ หมายเลขหนึ่งวันนี้คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศกรอบบานใหญ่นี้เลยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังจังหวัดกรุงเทพมหานครของท่านประเภทเบญจภาคีนะคะ รายการที่หนึ่งวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน ส องพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปิดให้ไวกันนะคะท่าน มีเพียงแค่หนึ่งองค์นะคะ ท่านใดจะได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เป็นกรอบบานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันนะคะท่าน ขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังท่านสามารถตั้งโต๊ะได้หรือแขวนได้เลยนะคะ หมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะ พร้อมใบประกาศรับรองใบประกาศนียบัตรนะคะ กรอบบานใหญ่ไปเลยค่ะ ขออนุญาตสักครู่นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะท่านหมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะ องค์สวยงดงามมากเลยนะท่านยิ่งลงกล้องใกล้ๆยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระเนื้อผงของท่านมวลสารดั้งเดิมนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะท่าน นี่ค่ะ คราบผิวพระท่านเก่าเดิมเลยนะคะนี่ค่ะกล้องอาจจะเบลอนะคะเดี๋ยวหนูปรับให้นะท่านหมายเลขหนึ่งนะคะแบ่งปันที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน ขออนุญาตนำออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆนะคะ เลี่ยมกรอบค่ะท่านเป็นกรอบลายไทยสวยๆเลยนะคะขึ้นคอบูชาได้เลยค่ะ ใต้ฐานนะท่านใต้กรอบนะคะเป็นกรอบลายไทยนะคะด้านข้างค่ะท่าน อักขระลายไทยนะท่านงดงามค่ะด้านหลังจะเป็นตลับเลี่ยมปิดแบบนี้นะคะเป็นลายพระพิฆเนศค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะลายพระพิฆเนศนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะองค์นี้นะคะไม่ควรพลาดค่ะท่าน ท่านใดอยากเช่าบูชาเก็บไว้นะคะ ให้ทันกันเลยนะคะท่านหมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะ แบ่งปันนะคะที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะพร้อมใบประกาศกรอบรูปบานใหญ่ไปเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองค่ะท่าน รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าของท่าน เหรียญสวยนะคะขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้ชมกันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะรายการนี้นะคะท่าน ท่านใดสนใจนะคะเหรียญพ่อคูณนะคะเปิดแบ่งปันนะคะที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะท่านจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะปิดให้ทันกันนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าค่ะวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะคะประเภทเป็นเหรียญยอดนิยมนะท่านได้รับรางวัลที่หนึ่งนะคะสวยมากๆเลยนะท่าน สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเรามารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะคะวันนี้นะคะ สวยมากๆนะคะท่านเห็นรอยจานกันไหมคะ ด้านข้างเหรียญตรงนี้นะคะ รอยจานท่านชัดค่ะจานมือนะคะ ของหลวงพ่อคูณนะคะ รอยจานค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะท่านองค์สวยๆแบบนี้นะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ดวงตาจมูกนะคะท่าน ให้ทันกันวันนี้เลยนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ สวยงามมากๆเลยนะท่านรายการนี้นะคะ เหรียญสีทองงดงามเลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นตลับเลี่ยมกรอบปิดแบบนี้นะคะท่าน เป็นลายฉลุนะคะ พระพุทธรูปนะคะท่านงดงามเลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ หมายเลขสองนะคะ ไม่อยากให้คุณท่านพลาดเลยนะคะ ท่านใดไวย่อมได้ไปครอบครองนะท่านเหรียญรอยจานชัดๆแบบนี้นะคะ หาองค์สวยๆยากค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ วันนี้หากท่านใดเข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ สวยค่ะท่านขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะ หมายเลขสองนะคะ แบ่งปันพร้อมใบประกาศเลยนะคะ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน ด้านหลังก็เหมือนกันเลยนะคะ งดงามมากค่ะท่านดูใบประกาศนะคะ ใส่กรอบรูปแบบนี้ให้เลยนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามค่ะท่าน รายการที่สามรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญสิริมงคลนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ ที่ระลึกสร้างศาลาเจ้าแม่สุชาดานะท่าน เป็นเหรียญเนื้อ ทองแดงรมดำนะคะ รูปทรงระฆังนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ นี่ค่ะท่าน หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เป็นรูปทรงระฆังนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะท่าน เป็นเหรียญสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางด้วยนะคะ เหรียญสิริมงคลรายการนี้นะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะ วัดพระญาติการามพระนครศรีอยุธยานะคะ เป็นชุดกรรมการเหรียญกรรมการนะท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ เป็นเหรียญเปลือยนะคะ องค์นี้นะคะยังไม่ได้เลี่ยมนะคะท่าน ท่านใดสนใจนะคะ แบ่งปันให้พร้อมกล่องเลยนะคะ แบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ เหรียญพ่อกันรายการนี้นะคะ เหรียญสวยๆค่ะท่านหน้าเหรียญท่านคมชัดนะคะสภาพผิวเหรียญท่านเก่าเดิมค่ะ ปิดให้ทานกันเลยนะคะวันนี้นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะท่าน หมายเลขสี่นะคะหกร้อยบาทค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะเนื้อทองแดงลมดำท่าน หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะเหรียญนี้เปิดแบ่งปันเท่ากันเลยนะคะที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นของท่าน หกร้อยบาทนะคะเหรียญสวยๆแบบนี้นะคะยังไม่ได้เลี่ยมนะคะได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเดิมค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะท่านเหรียญท่านนะคะสวยคมชัดเลยนะคะ เหรียญท่านเก่าเดิมค่ะเก็บได้เก็บนะท่านท่านใดอยากเก็บไว้ศึกษานะคะ ไม่ควรพลาดค่ะด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมนะคะงานเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดค่ะท่าน หมายเลขห้านะคะหกร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่หกนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์รุ่นเสาห้าของท่านหลวงปู่หมุนทิติสีโรนะคะวัดป่าหนองลม จังหวัดศรีสะเกษนะคะปีสองห้าสี่สามนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะเหรียญบาทน้ำมนต์เหรียญกลมใหญ่รายการนี้ค่ะท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะเนื้อทองแดงลมดำนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะรายการนี้ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะท่านเหรียญกลมใหญ่เหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่หมุนนะคะเสาห้าบูชาครูค่ะ ดวงตาท่านคมชัดนะคะท่านนี่ค่ะมีหมายเลขโค้ดด้วยนะคะ ลายเส้นคมๆลูกประคำนะคะ หลวงปู่หมุนค่ะเหรียญนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะท่าน หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อไปนะคะเป็นหล่อโบราณวัดกำแพงบางขุนเทียนนะคะ ปีสองห้าสามสี่แล้วท่านหลวงพ่อไปนะคะ เป็นหล่อโบราณค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะท่าน พอไปนะคะสวยมากๆเลยนะคะรายการนี้นะคะ เป็นหล่อโบราณค่ะได้มาพร้อมกล่องนะคะท่านเป็นองค์เปลือยยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะพ่อไปรายการนี้นะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะท่านไม่ควรพลาดนะคะ รายการนี้นะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วปวโรนะคะ งานทำบุญฉลองอนุสรณ์อายุท่าน เก้าสิบแปด ปีค่ะเหรียญปู่แพ้วรายการนี้นะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะท่านมาพร้อมเลี่ยมนะคะเลี่ยมกรอบแข็งแรงทนทานเลยนะท่าน สวยมากๆนะคะสภาพผิวองค์พระท่านสวยค่ะ ดวงตาท่านคมชัดลายเส้นคมๆเลยนะคะ หลวงปู่แพ้วรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ วัดรางม่านอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะรายการนี้นะคะราบผลพูนทวีค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วเช่นกันนะคะอายุครบแปดรอบนะคะท่าน เนื้อทองแดงรมดำนะคะสังเกตเห็นต่อโค้ดนะคะคำว่าหลวงปู่แพ้วปวโรนะคะ เหรียญสวยค่ะท่านเก็บได้เก็บนะคะในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะหลวงปู่แพ้วนะคะ หลายท่านก็เก็บกันแล้วไม่ยอมปล่อยนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทน้องท่านมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะคะแข็งแรงเลยนะคะ วัดรางมั่นนะคะ ต่อโค้ดหกสิบห้านะท่านแปดรอบนะคะเลขโค้ดต้นๆกันด้วยนะคะ รายการนี้นะคะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นใบขี้เหล็กนะคะเป็นรุ่นใบขี้เหล็กนะคะหลายท่านก็เก็บรุ่นนี้กันไว้นะคะหลวงปู่แพ้วปวโรนะคะ นิยมกันนะคะท่าน เหรียญสวยนะคะสภาพผิวพระดีเลยนะคะท่าน อยู่ในเลี่ยมด้วยนะคะเก็บเนื้อองค์พระหน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะใบขี้เหล็กรายการนี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทน้องท่านอักขระไว้ว่าปลอดภัยด้วยนะคะเหรียญปลอดภัยนะคะ ควรมีนะคะท่านหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ สิบเอ็ดนะคะท่าน หมายเลขสิบเอ็ดวันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติการามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะท่าน เหรียญพ่อกันรายการนี้ยังไม่ได้เลี่ยมเช่นกันนะคะได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องค่ะ เหรียญนี้นะคะ เนื้ออัลปาก้านะคะ ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ เหรียญพระพ่อกันวัดพญาตการามนะคะ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านไม่ควรพลาดนะคะ นี่ค่ะ ต่อโค้ดเขาว่าเป็นรุ่นพิเศษด้วยนะคะ ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นของท่านปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะท่านปาสาธิโกนะคะ เหรียญนี้นะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมนะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำค่ะ เป็นหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ เป็นเหรียญปีกฐินนะคะท่านปีห้าสี่นะคะ เหรียญกฐินค่ะ นี่ค่ะ ไก่นะคะท่าน ด้านหลังเป็นรูปไก่แบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ หน้าเหรียญท่านคมชัดนะคะท่านดูลายเส้นตรงหน้าผากนะคะ เรียงสวยงามเลยนะคะ รายการนี้พ่อรวยท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะท่านเป็นรูปหล่อพ่อรวยเนื้อเปียกทองนะคะ ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทนะท่านรูปหล่อหลวงพ่อรวยนะคะ นี่ค่ะ องค์ลงรักปิดทองเนื้อเปียกทองนะคะท่านสวยงดงามนะคะ อยู่ในเลี่ยมด้วยนะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดค่ะ แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ วัดตะโกนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรุ่นรวยพันล้านนะคะ พ่อรวยปาสาธิโกนะคะ เป็นเนื้อลงยาด้วยนะท่าน สวยงามนะคะ แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่านพ่อรวยรายการนี้นะคะ เนื้อลงยาค่ะ รุ่นรวยพันล้านนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใสค่ะท่านเป็นกรอบกันน้ำด้วยนะคะ ปีสองห้าห้าห้านะคะ วัดตะโกอำเภอภาชีค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะท่านรุ่นนี้นะคะ ขออนุญาตให้ชมด้านหลังกันค่ะ เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะท่านมีหมายเลขโค้ดกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะสองหนึ่งศูนย์สี่ค่ะ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ เหรียญนี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะเหรียญพ่อรวยนะคะรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะห้าร้อยบาทค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะท่านวัดบางพระนะคะหลวงพ่อเปิ่นเหรียญท่านนะคะเด่นเรื่องเสือนะท่านนี่ค่ะใบหน้าท่านยิ้มแย้มด้วยนะคะ เนื้อทองแดงนะท่านสวยงดงามเลยนะคะ นี่ค่ะพญาเสือนะคะ หลวงพ่อเปิ่นรายการนี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่าน หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะวัดบางพระจังหวัดนครปฐมค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบนะคะท่านเนื้อปากกานะคะแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทนะคะท่านนี่ค่ะเหรียญท่านสวยนะคะ เก่าเดิมนะคะท่าน หกร้อยบาทนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะ ปีสองห้าศูนย์สี่นะคะวัดสัตหีบนะคะท่าน พร้อมหูหัวขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะหกร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะรุ่นนะคะเป็นเหรียญเสือเพ่นค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครนะคะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะเหรียญนี้นะท่านได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องนะคะเจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้ค่ะวันนี้ขอแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญากันนะคะ องค์นี้นะคะแบ่งปันที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ได้มาพร้อมกล่องนะคะท่านถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะเหรียญสวยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านรุ่นเสือเพ่นนะคะ ดั้งเดิมเลยนะคะท่านเหรียญท่านสวยนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะ นี่ค่ะปีหนึ่งเจ็ดนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ให้ชมด้านหลังกันนะคะท่าน เจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ หมายเลขสิบแปดนะคะหลวงพ่อสุดนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะเป็นเหรียญของพระพรหมปัญโยท่านปลูกเสกนะคะ เนื้อปากกานะท่านน้ำทะเลจืดหลวงพ่อทวดนะคะ สวยมากๆค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะท่าน พระพรหมปัญโยหรือหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ ปีสามสองค่ะท่านปลุกเสกนะคะ เหรียญสวยนะคะท่าน ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะท่านของพระพรหมปัญโยหรือหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ หล่อโบราณนะคะท่านสวยงามมากๆเลยนะคะเหรียญนี้ขอเปิดแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปิดให้ทันกันเลยนะคะเหรียญหล่อหลวงปู่ดูพระพรหมปัญโยค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระพรหมปัญโยเหมือนกันค่ะท่าน นี่ค่ะข้างนะคะเป็นดอกบัวนะคะ หล่อโบราณเก่าเดิมเลยนะคะใบหน้าท่านคมชัดนะคะ พระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูรายการนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านด้านหลังนะคะ รอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะท่านห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญนะคะท่านพระพรหมปัญโยหรือหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะเหรียญอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าเดิมของท่านดูสภาพเหรียญนะคะเก่างามมากๆค่ะรายการนี้ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่าน สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะจัดส่งฟรีนะคะมีเพียงแค่หนึ่งเหรียญนะคะเหรียญพระพรหมปัญโยค่ะท่านปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ นี่ค่ะมีสายสิญจน์ผูกอยู่ด้านบนด้วยนะคะวัดสแกนะคะสี่ร้อยบาทค่ะวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่อยู่รับชมกันมาจนท้ายคลิปวิดีโอแล้วนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงเอาท่าน นี่ค่ะคราบทองนะคะองค์ลงรักปิดทองค่ะเหรียญพ่อแดงรายการนี้มาพร้อมเลี่ยมเก่าแล้วท่านมีสายสิญจน์ผ้ายันผูกอยู่นะคะขอแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะเหรียญพ่อแดงรายการนี้นะท่าน สวยงามมากๆเลยนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าค่ะท่านใดไว้ย่อมได้ไปครอบครองเลยนะคะดวงใครดวงมันเลยนะท่านวันนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นตะกรุดนะคะ ดอกนี้เป็นตะกรุดของหลวงพ่อทบค่ะ มาพร้อมเหรียญนะคะท่านดูคราบเหรียญนะคะ เป็นคราบทององค์ลงรักนะคะ พระครูวิชิตหรือเหรียญพ่อทบนะคะ เหรียญสวยงามเลยนะคะ มาพร้อมตะกรุดถักเชือกของท่าน สานเชือกถักเชือกนะคะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ ดอกนี้ของหลวงพ่อทบนะคะ คุณท่านดูด้านหลังเหรียญนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ดอกนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยตะกรุดนะคะ ของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะท่าน แบ่งปันเลยนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะท่าน เหรียญพ่อสุดนะคะ รุ่น รุ่นเสือเพ่นนะคะ พ่อสุดวัดกาหลงค่ะ เหรียญท่านสวยเลยนะท่านนี่ค่ะ เหรียญเก่าเดิมนะคะ คุณท่านดูตะกรุดนะคะ ดอกยาวเลยนะคะ มีคราบทองอลงรักปิดทองเดิมค่ะ แบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนให้คุณท่านสายด่วนสายตรงมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งฟรีครบทุกบ้านเลยค่ะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีคุยง่าย รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ฝากคุณท่านกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ หากวันนี้ท่านใดปิดทานจองทันรายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ